สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ กับส้มค่ะ แล้วก็สินค้าดีๆของผลิตภัณฑ์นะคะ จาก Joy and Coin Corporation ค่ะ วันนี้เหล่าสมาชิกขาต้องบอกว่าสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของใบหน้า หรือว่าบางทีในเรื่องของผิวใบหน้าเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของแค่บางคนบอกเออไม่ค่อยใส่ใจ แต่ทีนี้คุณผู้ชม ผิวคนเราเนี่ยนะ ยิ่งอายุมากขึ้นค่ะ ลองสังเกตไหมนอกจากริ้วรอยต่างๆ ความเหี่ยวความย่นแล้วเนี่ยนะคะ ความชุ่มชื้นมันก็จะหายไปตามกาลเวลาหรือว่าตามอายุของเราเนี่ยแหละ วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากๆเลยค่ะ ของ Joy and Coin นั่นคือนี่เลยชอบมาก ชื่อเต็มคือนี่นะ StarQueen Hydra Nourishing Complex นะคะ คือตัวเนี้ยเป็นสูตรสีฟ้าคุณผู้ชมขาคือถามว่าเป็นสูตรสีฟ้าไหมเอางี้ ต้องบอกว่าเป็น packaging ที่สำหรับนึกถึงความชุ่มชื้นเราต้องนึกถึง Star Queen ใน packaging กล่องสีฟ้า นี่เป็นครีมบำรุงผิวแบบรสๆเลยคุณผู้ชมที่เรียกว่านะคะ Joy and Coin เนี่ยมีการผลิตและคัดสรรขึ้นมาภายใต้แบรนด์ของ Star Queen แหมพูดถึง Star Queen แล้วโอ้ตายละ เปรียบเสมือนนางฟ้ามาก เออ เราสามารถเอื้อมถึงได้กับราคาย่อมเยานะคะ คุณผู้ชมแต่เดี๋ยวเท่าไหร่ สามารถไปดูได้นะคะ เดี๋ยวบอกให้ฟังว่ามีที่ไหนบ้างที่สามารถที่เราจะไปจับจองเป็นเจ้าของได้ ที่นี่ว่าสำหรับนะคะ StarQueen Hydra Nourishing Complex ตัวเนี้ย เหมาะกับใครบ้าง อย่างแรกแน่นอนว่าเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ คืออย่างนี้คุณผู้ชม อย่างส้มเป็นคนหนึ่งที่แต่ก่อนนะผิวไม่แพ้เลยนะ พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะผิวมันจะแพ้ง่ายมาก ใช้อะไรแต่งหน้ายี่ห้อไหน เปลี่ยนเครื่องสำอางก็แพ้ง่าย ฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะอายุแบบไหนเท่าไหร่ก็แล้ว แต่ถ้าเกิดคนคุณเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย คุณเหมาะกับตัวนี้มากเลย ตัวนี้นะคะ นอกจากผิวแพ้ง่ายจะใช้ได้แล้ว คนที่แบบ มีสิวอะแล้วสิวแบบอักเสบ มีแบบรอยแดงแบบอะไรอย่างเงี้ย มีผื่น ผิวแห้งเป็นขุย ทาแป้งไม่ค่อยติดทั้งหมดเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมขาสรุปให้ว่า คุณจะต้องเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ถ้าสมมติว่าผิวของเราเนี่ยได้รับน้ำอย่างเพียงพอ หน้าเราก็จะฟูปะหน้าเราก็จะอิ่ม พวกแบบว่าสิวต่างๆนะคะไอ้ที่มันแห้งมันขุยเนาะ พวกรอยแดงต่างๆ หรือแม้แต่อาการคันหรือแม้แต่อาการแพ้ง่ายเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นถ้าเราเติมน้ำให้กับผิวอย่างเพียงพอฉะนั้นวันนี้ Star Queen ก็มีการคิดค้นว่า อย่างแรกถ้าเราผิวแพ้ง่าย เราต้องเติมน้ำให้กับผิวก่อน และนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าอ่อนโยนมากนะ คนที่ผิวแพ้ง่ายแบบมากๆแบบ maximum เนี่ย สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย แล้วกลิ่นดีมากคือชอบมากเลยอะนี่ค่ะคุณผู้ชมขาสำหรับนะคะในสูตรที่เป็นกล่องสีฟ้าสำหรับในการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวในสูตรของไฮดราเนี่ยเขาจะช่วยสร้างโครงสร้างของผิวค่ะ ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น จากที่ผิวแพ้ง่าย ถ้าเราใช้อย่างสม่ำเสมอในสูตรของไฮดรานะคะ ที่เป็น Nourishing Complex เนี่ยมันจะไม่แพ้ง่าย และยิ่งมีความชุ่มชื้นน่าจะนุ่มน่าสัมผัสมากๆ ถ้าเกิดใช้อย่างเป็นประจำส่วนประกอบและส่วนผสมมีอะไรบ้างวิตามิน A วิตามิน E นะคะโอเมก้าสาม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีพวกแพนทีนอลช่วยในการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ลดอาการอักเสบนะคะ จากรอยแดงจากแสงแดดหรือว่าจากจากสิวอะไรก็ได้ด้วย แล้วก็นอกจากนี้เขายังมีส่วนผสมนะคะของสาหร่ายเซลล์เดียวที่มันมาจากน้ำแร่จากใต้ทะเลลึก โอ๊ยตายแล้ว ดูแล้วแบบดูไฮโซมาก ดูเหมือนเคาน์เตอร์แบรนด์นะคุณผู้ชมแต่เป็นราคาที่เราเอื้อมถึงภายใต้แบรนด์ของ Star Queen และวันนี้ค่ะ สมาชิกของ Joy and Coin สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ แต่อย่างนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าสำหรับใครที่แบบอ้อ เราใช้ยังไงมันเหมือนเป็นครีมขั้นเทพมาก ขั้นเทพจริงๆนะส้มจะบอกเลยว่าสินค้าที่ขายดีมาก ไม่ว่าจะทำโปรโมชั่นหรือจะขายในงานไหนแทบจะหมดคุณผู้ชม เพราะว่านี่เป็นตัวแรกของ Star Queen ที่เป็นครีมบำรุงผิวที่ทุกคนไม่ว่าจะผิวแพ้ง่ายหรือผิวไม่แพ้ ก็จะต้องนึกถึงเพราะว่าเขาอยากหน้าฟู อยากหน้าเด้งและอยากแบบเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวพอเราผิวเราดีแล้วชุ่มชื้นแล้วเนี่ยหน้าเราก็จะเด็กทำอะไรก็ดีแต่งหน้าก็ติดคุณผู้ชม แล้วก็ทำให้เราดูแบบว่าเขาเรียกว่าหน้าเราดูมีออร่าตลอดเวลา ฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะสำหรับใครที่เคยใช้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องอาทาทั่วหน้านะคะ และอย่าลืมลำคอ เดี๋ยวเออหน้าชุ่มชื้นและคอแห้งไม่ได้ เราจะต้องหน้าดีและคอดีไปด้วยกันค่ะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ ไปสั่งซื้อไปจับจองเป็นเจ้าของได้ สอง ช่องทาง หนึ่ง กดดาวน์โหลดได้เลยแอปพลิเคชัน เจ ซี เอ็ม Commerce นะคะ แล้วก็สั่งซื้อ StarQueen Hydra Nourishing Complex ค่ะในที่เป็นกล่องสีฟ้า อันนี้เป็นสูตรที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แต่ว่าใครที่อยากดูสินค้าของเราเต็มๆนะคะ ตรงไปได้ค่ะ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านไม่มีคือหมดนะ เพราะว่าสินค้าที่เป็นครีมบำรุงผิวของ Star Queen ขายดีมากๆ ไม่เชื่อต้องลองค่ะ เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาของส้มแล้วนะคะ ลาไปก่อนในครั้งหน้ากลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ